ตอนที่126อาจารย์รอข้าอีกสักนิดนะ ผู้อาวุโสอี้เหิงออกจากการเก็บตัวย่อมสมควรเฉลิมฉลองทั้งสำนักแต่เซี่ยจ้งยงรู้สึกว่าชูหวันหนิงไม่ชอบความอึกทึกซ้ำยังพูดไม่เก่งด้วยเหตุนี้ถ้อยคำที่ควรกล่าวเรื่องที่ควรทำเขาล้วนจัดเตรียมไว้ให้ล่วงหน้าแล้วเดิมชูหวันหนิงยังกังวลว่าจะเก้อกระดากอยู่บ้างในงานเลี้ยงคืนนี้ต่อมาจึงพบว่าตนกังวลเกินเหตุแม้เซี่ยจ้งยง จะเป็นชายฉกรรจ์ร่างกำยำแต่ความคิดจิตใจละเอียดอ่อนนักดูแลจัดการทุกอย่างได้ถี่ถ้วนเหมาะสมยิ่งเขาเอ่ยถ้อยคำที่กลั่นจากใจต่อหน้าผู้อาวุโสทั้งหลายและศิษย์จำนวนมากแม้จะไม่ได้พูดอะไรมากนักทั้งไม่ได้ถึงขั้นซาบซึ้งสะเทือนอารมณ์แต่ก็ประทับใจยิ่งมีเพียงผู้อาวุโสลู่ฉุนค่อนข้างตาไร้แววยิ้มร่าพลางตะโกนเสียงดังอี้เหิงวันนี้น่ายินดีใหญ่จังทำหน้าเย็นชาเช่นนี้เล่าท่านก็พูดอะไรสักหน่อยเถอะที่นี่มีศิษย์ที่เพิ่งเข้าสำนักมาใหม่จำนวนหนึ่งยังไม่เคยพบท่านเลย เซี่ยจ้งยงรีบยั้งไว้แทนลู่ฉุนสิ่งที่อี้เหิงจะพูดข้าช่วยเขาพูดหมดแล้วท่านยังจะลากเขามาพูดอะไรอีกนั่นเหมือนกันเสียที่ไหนอย่างไรก็ต้องพูดอะไรสักหน่อยแต่เขาไม่เป็นไรเซี่ยจ้งยงยังคิดจะพูดต่อแต่กลับถูกเสียงทุ้มต่ำเยียบเย็นขัดจังหวะในเมื่อมีศิษย์มาใหม่ข้าก็ควรจะกล่าวอะไรสักหน่อยชูวันหนิงว่าพลางลุกจากที่นั่ง เขากวาดตามอกรอบโรงใหญ่เมืองคนนับพันส่งเสียงจอกแจกจอแจกกำลังจับจ้องมาที่เขาแต่มู่หร่านยังไม่มาชูวันหนิงคิดเล็กน้อยจึงเอ่ยว่าศาลาหงเหลียนบนยอดเขาทิศใต้มีกลไกและหุ่นกลมากมายเพื่อป้องกันให้เกิดเหตุอุบัติเหตุขอให้ศิษย์ใหม่ทุกท่านอย่าบุกรุกโดยพลการ <laughs> ทุกคนเงียบกริบหลู่ฉุนอดพร่องออกมามิได้พูดจบแล้วหรือจบแล้ว ชูวันหนิงเอ่ยจบกระลุบตาก้มหน้าสะบัดแขนเสื้อนั่งลงทุกคนตกในความเงียบงันอึ้งจังงังกันไปอีกนานบรรดาศิษย์ใหม่ส่วนใหญ่ต่างกำลังคิดตายแล้วฟื้นคืนชีพตัดขาดทางโลก5 ปีนี่ก็คือประสบการณ์ที่มนุษย์ธรรมดาจะมีได้หรือถึงอย่างไรก็น่าจะเล่าความรู้สึกของตนออกมาสักหน่อยหรือขอบคุณผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตตนแต่คนผู้นี้ทำกับราวกับกำลังเทศนากฎข้อบังคับผู้ทิ้งไว้แค่นี้ก็จบไม่จริงใจเอาเสียเลย ส่วนผู้ที่อาวุโสกว่าได้แต่หัวเราะคิกคักอย่างอดไม่ได้หลายคนกระซิบกระซาบกับพวกพ้องข้างๆก็คงยังเป็นผู้อาวุโสอีหงคนเดิมไม่มีเปลี่ยนยังคงพูดน้อยเหมือนเดิมเพื่อ <laughs> ใช่แล้วใช่แล้วนิสัยแย่เจ้าอารมณ์นอกจากรูปโฉมน่ามองแล้วเรื่องอื่นๆล้วนไม่ไหวคนมากเสียงดังเซ็งแซ่ทั้งยังอยู่ห่างไปไกลชูวันหนิงจึงไม่ได้ยินมีคนเอ่ยล้อเลียนเช่นนี้หลายคนต่างพากันหัวเราะขบขันพลางหันไปมองบุรุษชุดขาวดุจหิมะนั่งอยู่ข้างๆเซี่ยจ้งหยงงานเลี้ยงเริ่มขึ้น นอกจากอาหารชื่อชวนหอมหวนรส เผ็ดชายังมีขนมหน้าตาประณีตอีกมากมายมีอาหารเจียงหนานรสออกหวานบรรจงจัดอย่างประดิษฐ์ประดอยวางเต็มโต๊ะอย่างล้นเหลือเซี่ยย่งจงยังเปิดสุราขาวดอกสาลี่ชั้นดีร้อยกว่าป้านแบ่งให้ทุกโต๊ะสุราสีอัมพานถูกริมเต็มตอกอย่างใจกว้างชูวันนี้กำลังกินหัวสิงโตเนื้อปูดลูกที่สี่พระมีชามใหญ่ก้นลึกวางลงตรงหน้าดังปึกอีเหิงดื่มสักจอกนี่คือชามเบอร์ไอ้ยะ สนใจทำไมว่ามันคือจอกหรือชามดื่มสุราขาวดอกสาลี่ที่ท่านชอบที่สุดคิ้วตาคมเข้มของเซี่ยจ้งยงถูกบรรยากาศรื่นเริงอาบย้อมจนสดใสพูดถึงเรื่องความคอแข็งของท่านแล้วข้าผู้แซ่เซี่ยก็ยอมแพ้เป็นคนแรกพันจอกไม่ล้มหมื่นจอกไม่เมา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 จอกแรกนี้ข้าดื่มให้ท่าน ชูวันหนิงยิ้มยกชามใหญ่ขึ้นชนกับเซี่ยจ้งยงเสียงดังกังวาน ในเมื่อท่านประมุขกล่าวเช่นนี้ชามแรกนี้ข้าขอดื่มกล่าวจบก็ดื่มจนหมดชามคว่ำชามให้เซี่ยจ้งยงดูเซี่ยเจิ้งยง ยินดียิ่งนักขอบตาเริ่มแดงเล็กน้อยเยี่ยมเยี่ยม5 ปีก่อนท่านขอสุราขาวดอกสาลี่ชั้นดีป้านหนึ่งในห้องใต้ดินจากข้าตอนนั้นไม่ยอมให้ท่านภายหลังจะนึกเสียใจนะข้าคิดว่าจะไม่ได้ไม่ได้เสียงเขาค่อยๆเบาลง ครันเงยหน้าขึ้นพรูลมหายใจยาวก่อนเอ่ยต่อไม่พูดถึงละ พูดเรื่องนี้ทำไมต่อไปหากท่านชอบสุราขาวดอกสาลี่ทั้งห้องเก็บสุราล้วนเป็นของท่านข้าจะให้ท่านได้มีสุราดีดื่มชั่วชีวิตแล้ว ชูวันหนิงยิ้มกล่าวว่าเยี่ยมมากกำไรข้าแล้วด้านนี้กำลังพูดคุยอีกด้านหนึ่งเสียเหมิงกำลังซุบซิบกับคนผู้หนึ่งอยู่ตรงมุมจู่ๆเขาก็ดึงคนผู้นั้นเข้ามาทั้งสองทำความเคารพเบื้องหน้าชูวันหนิงพร้อมเพรียงอาจารย์เสี่ยหมิงเงยหน้าขึ้นเป็นหน้าอ่อนเยาว์ห้าวหาญองอาจอาจารย์คนผู้นั้นเงยหน้าขึ้นเช่นกันราวกับมงกตโผล่พ้นน้ำ หมอกบางเบาลอยพ้นขุนเขาไม่ใช่ซือเม่ยแล้วจะเป็นผู้ใดซือเม่ยอ่อยอย่างละอายวันนี้ศิษย์ตรวจรักษาโรคอยู่ที่โรงหมอในตำบลอูฉางไม่อาจปลีกตัวได้เพิ่งจะมาพบอาจารย์ตอนนี้รู้สึกละอายยิ่งนักขออาจารย์โปรดอภัยไม่เป็นไร ชูหวันหนิงหลุบตาลงมองซือเม่ยอย่างละเอียดสักพักแม้ใบหน้ายังคงเรียบเฉยว่าในใจพลันผุดความผิดหวังที่แม้แต่ตนยังรู้สึกประหลาดใจคนที่โม่หรานชื่นชอบที่สุดผู้นี้เติบโตขึ้นก็ไม่พ้นงดงามเลิศล้ำหากกล่าวว่า5 ปีก่อนซือเม่ยยังคงเป็นต้นกล้าอ่อนของคนงามเช่นนั้นบัดนี้เขาซึ่งเติบใหญ่ก็เหมือนกับดอกฐานวาที่ผลิบานในราตรีอันยาวนานกลีบเลี้ยงเขียวชอุ่มไม่อาจปิดซ่อนสีขาวบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในกรุ่นกลิ่นหอมขจรกระจายแผ่ราศีให้บดบังทุกสรรพสิ่งรอบด้านเขามีในตาดอกท้อที่ท่วมท้นด้วยความรู้สึกแววตาอ่อนละมุนดุจธาราวสันต์แนวโค้งของสันจมูกเลื่อนลื่นอ่อนโยน เนียนลื่นอ่อนโยนมากไปกว่านี้สัดส่วนก็จะคมเข้มเกินไปน้อยกว่านี้สัดส่วนก็จืดจางเกินไปริมฝีปากแดงอิ่มเต็มดุจผลอิงเถาพราวน้ำค้างคำพูดเอ่ยออกมาล้นหวานละมุนอาจารย์ศิษย์คิดถึงท่านยิ่งนักดอกฐานวาก็คือ มีฉายาว่าราชินีแห่งรัตติกาลเพราะจะบานส่งกลิ่นหอมเฉพาะตอนกลางคืนดอกมีสีงามสีขาวสวยงามแต่เนื่องจากคงอยู่ไม่ยาวนานบานเพียงชั่วข้ามคืนทั่วไปเท่านั้นโดยทั่วไปจึงมักนำมาใช้เปรียบเปยกับความงดงามหรือความสุขที่แสนสั้นเหมือนดอกฐานวาบานชั่วคืน น้อยนักที่เขาจะแสดงความรู้สึกออกมาอย่างเปิดเผยเช่นนี้ชูหวันหนิงจึงอึ้งงันไปอย่างช่วยไม่ได้ชั่วขณะนั้นไม่รู้ว่าจะเอ่ยอะไรดีขอบตาซึมเมื่อแดงก่ำอารมณ์ท่วมท้นอย่างยิ่งทว่ากลับทำให้ชูหวันหนิงรู้สึกละอายขึ้นมาเหตุใดข้าต้องหึงหวงกับซือหมิงจิ้งข้าอาวุโสกว่าผู้เยาว์เหล่านี้ตั้งหลายปีใหญ่จึงต้องหึงหวงกับเขาคิดได้เช่นนี้ชูหวันหนิงจึงพยักหน้าน้ำเสียงเรียบเฉยกล่าวว่าลุกขึ้นเถิดเมื่อได้รับอนุญาตแล้วศิษย์ทั้งสองจึงลุกขึ้นเดิมชูหวันหนิงสงบอารมณ์ได้แล้วทว่าพอเหลือบมองซือเม่ยแป๊บหนึ่งพลันตกตะลึงซือเม่ยสูงกว่าซิมเหิงเหรอชูหวันหนิงถึงกับสะอึกเล็กน้อยกับการเปรียบเทียบนี้เขากระแอมสองทีซ้ำยังอดเหลือบมองซ้ำอีกไม่ได้สูงขึ้นไม่เพียงเล็กน้อยแต่เป็นเช่นนี้เรือนร่างของซือเม่ยก็ดูดีขึ้นไหล่กว้างเอวสอบขายาวในความอ่อนโยนมีความแข็งแกร่งเป็นความบอบบางที่สง่างามอยู่ในทีอย่างมิอาจอธิบายที่เขาเติบโตเช่นนี้ไหนเลยยังเหลือเขาเด็กหนุ่มอ่อนแอในอดีตอีกสีหน้าชูหวันหนิงหม่นลงอย่างมิอาจควบคุมเขารู้สึกว่าตนพ่ายแพ้อย่างหมดท่าเล็กน้อยแต่ว่าช่างเถอะถึงอย่างไรความรู้สึกที่เขามีต่อโม่หรานให้ตายก็ไม่อาจเอ่ยออกมาจากปากภายหน้ายิ่งไม่มีทางพูดออกมาส่วนโม่หรานคนผู้นั้นตามเขาขึ้นสวรรค์ลงนรกกลับมองไม่ออกว่าตนชอบอีกฝ่าย ภายหน้ายิ่งไม่มีทางมองออกพวกเขาทั้งสองเป็นศิษย์อาจารย์กันมาทั้งชีวิตมิตรภาพอันลึกซึ้งใช่จะมิอาจเป็นไปได้ ส่วนเรื่องอื่นฝืนบังคับไม่ได้ก็ช่างมันเถอะเนาะเสี่ยเหมิงพลันหน้าแดงเอาศอกกระทุ้งซือเม่ยพลางขยิบตาซือเม่ยเอ่ยเสียงเบาอย่างจนปัญญาว่าจะให้ข้าทำจริงๆหรือใช่เจ้าเหมาะกว่าแต่ของเหล่านั้นล้วนเป็นประบุกน้อยที่เตรียมมาตลอด5 ปีนับก็เพราะเป็นสิ่งที่ข้าเตรียมจึงไม่สะดวกใจอย่างไรเล่าเจ้าไปเถอะยังมีของอย่างอื่นที่เจ้านำกลับมาวันนี้ด้วยมิใช่หรือก็ได้ก็ได้ซือเม่ยถอนหายใจ เขากัดเสี่ยเหมิงไม่ได้ได้แต่รับกองไม้ชวนโม่ใบใหญ่จากมือไพรไว้ด้านหลังของเสี่ยเหมิงประคองไว้ด้วยสองมือเดินไปเบื้องหน้าชูหวานหนิงที่นั่งกินหัวสิงโตเนื้อปูอยู่ อาจารย์ประมุขน้อยกับข้า5 ปีนี้ได้เตรียมของขวัญไว้จำนวนหนึ่งล้วนเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆอาจารย์โปรดรับไว้เสี่ยเหมิงยืนฟังอยู่ด้านหลังใบหน้าแดงร้อนเผายิ่งกว่าเดิมเพื่อกลบเกลื่อนความทนลานของตนจึงยกมือกอดอกเบือนหน้าไปทางอื่นด้วยท่าทีสบายสบายทำทีเป็นจู่ๆก็นึกสนใจสาวคานสลักลายในโรงใหญ่เมิ่งของขวัญผู้อื่นมอบให้ว่ากันตามหลักแล้วหากเปิดต่อหน้าถือเป็นการเสียมารยาทแต่ชูวันหนิงเป็นอาจารย์ของเขาทั้งสองย่อมไม่ยินยอมรับของสิ่งของที่ล้ำค่าเกินไปหลังจากคิดเล็กน้อยจึงถามว่าคือสิ่งใดหรือเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆซื้อมาจากที่ต่างๆซื้อไม่หัวไวไหนเลยจะไม่เข้าใจเจตนาของชูวันหนิงดังนั้นจึงเอ่ยว่าไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรอาจารย์ไม่หากอาจารย์ไม่วางใจกลับไปค่อยเปิดออกดูก็ได้ ชูวันหนิงกลับเอ่ยว่ากลับไปเปิดก็ไม่ต่างกันเช่นนั้นก็เปิดเลยดีกว่าไม่ไม่อย่าเปิดเสี่ยเหมิงชะงักเล็กน้อยก่อนจะรีบพุ่งเข้าไปคว้ามาแต่ชูวันหนิงเปิดกล่องออกแล้วทั้งยังเหลือบมองเขาอย่างเฉยชาแวบหนึ่งวิ่งเร็วชนิดจะไม่กลัวจะหกล้มเรอเชี่ยเหมิงอึ้งไป ในกล่องมีของใส่ไว้จนเต็มดังคาดล้วนเป็นของกระจุกกระจิกที่น่าสนใจมีผ้าคาดศีรษะปักเย็บปักอย่างประณีตจำนวนหนึ่ง รัดเกล้ารูปทรงพิเศษหัวเข็มขัดหยกฝีมือชั้นเลิศชูวันหนิงหยิบลูกกลอนสงบจิตหนึ่งขวดขึ้นมาภายใต้แสงเทียนตราสัญลักษณ์ของหัตถ์ทิพย์หานหลิงจับแสงแวววาว ของในกล่องนี้ไม่อาจประเมินค่าได้เลยชูวันหนิงถึงกับรู้ว่าควรจะพูดอะไรดีในตาหงเหลือบขึ้นมองเสี่ยเหมิงใบหน้าเสี่ยเหมิงยิ่งแดงกว่าเดิมเสี่ยจ้งยงมองดูจนนึกขันเอ่ยว่าในเมื่อหมิงเอ๋อมีความตั้งใจอี้เหิงท่านก็รับไปเถอะถึงอย่างไรผู้อาวุโสคนอื่นก็เตรียมของขวัญให้ท่านบุญค่าก็ไม่น้อยเช่นกันเพิ่มอีกอย่างก็ไม่เป็นไร ชูหวันหนิงกล่าวว่าเซี่ยเหมิงเป็นศิษย์ข้าความหมายคำพูดนี้ก็คือเขาไม่อยากรับสิ่งของมากมายเช่นนี้จากศิษย์แต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ตลอด5 ปีที่ผ่านมาข้าเห็นว่าเหมาะสมกับอาจารย์เซี่ยเหมิงเริ่มร้อนรนข้าใช้เงินให้ตนหามาได้มิได้ใช้เงินของท่านพ่อแม้แต่นิดอาจารย์หากท่านไม่รับมาให้ข้า เขาจะเสียใจจะนอนไม่หลับเซี่ยจ้งยงกล่าวแทนบุตรชายและข้าก็อาจอดข้าวประท้วงชูวันนี้ เขาไม่รู้จริงๆว่าจะพูดกับพ่อลูกคู่นี้อย่างไรดังนั้นจึงก้มหน้าดูของในกล่องต่อพลันเห็นของอย่างหนึ่งวางรวมอยู่ในกล่องเป็นกล่องไม้อีกใบที่เล็กกว่านี่ก็คือเขาหยิบมันออกมาพอเปิดออกจึงเห็นว่าด้านในมีตุ๊กตาดินปั้น4ตัวเขาไม่ค่อยเข้าใจนักเหลือบตาขึ้นมองเซี่ยเหมิงอีกครั้งกลับเห็นศิษย์ตนหน้าแดงจนแทบจะคั้นออกมาเป็นเลือดได้เซี่ยเหมิงเห็นอาจารย์มองมาก็รีบก้มหน้างุดชายหนุ่มรูปโฉมหล่อเหลากลายเป็นเหมือนเด็กน้อยถูกอาจารย์จ้องจนต้องก้มหน้าหลบตาขัดเขินอย่างบอกไม่ถูกชูวันหนิงถามว่านี่คืออะไร เซี่ยจ้งยงเองก็ประหลาดใจเอาของเอาออกมาดูหน่อยสิไม่อะไม่เอาเซี่ยเหมิงกุมศีรษะตนเอง พลางพึมพำอย่างหมดแรง แต่บิดาของเขากลับยิ้มร่าหยิบตุ๊กตาดินปั้นตัวน้อยทั้งสี่ตัวออกมา แต่ละตัวปั้นออกมาอย่างบิดบิดเบี้ยวขี้เหร่นักนอกจากตัวหนึ่งที่สูงหน่อย ส่วนอีกสามตัวที่เหลือเตี้ยหน่อยแล้วนอกจากนี้แทบเห็นความแตกต่างฝีมือเช่นนี้แค่ดูก็รู้ว่าเป็นซิเหมิงไม่ผิดแน่ ต้องรู้ว่าแรกเริ่มเดิมทีซิเหมิงอยากเรียนวิชาหุ่นกลของชูหวัดหนิงแต่ว่าสุดท้ายเรียนอยู่1วัน ชูหวัดหนิงกลับให้เขาไปปรับปรุงเพลงดาบโดยไม่มีสาเหตุอื่นเพราะเจ้าเด็กน้อยคนนี้อยู่ที่ศาลาหงเหลียนตลอดทั้งบ่ายไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างแต่แค่จับตะไบก็เกือบจะรื้อห้องหุ่นกลพังแล้วให้มานั่งยิ้มยิ้มบีบบีบปั้นปั้นตุ๊กตาดินเหนียวนี่นับว่าเป็นงานลำบากของเขาจริงๆเซี่ยจ้งยงหยิบตุ๊กตาดินเหนียวขึ้นมาตัวหนึ่งพลิกดูไปมาสุดท้ายดูไม่ออกจึงถามบุตรชายว่านี่เจ้าทำเนี่ยคืออะไร เซี่ยเหมิงตะแบงตอบว่าทำเล่นเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรเจ้าตัวสีดำนี่ขี้เหร่จริงๆตัวที่สูงกว่านั้นยังค่อนข้างสวยหน่อยที่ทาสีขาวนั่นนะ เซี่ยจงยงพึมพำนิ้วหัวไม่มือลูบหัวตุ๊กตาดินปั้นตัวน้อยเซี่ยเหมิงร้องว่าอย่าลูบแต่สายไปแล้วมนุษย์จิ๋วอ้าปากพูดออกมาท่านลุงอย่าลูบเซี่ยย่งจงก็อึ้งไปชูมันหนิงก็อึ้ง เซี่ยเหมิงตบตัวเองดังป้าบใช้แขนปิดตาไม่ยอมมองผ่านไปนานสุดจิ้งยงก็เซี่ยจงยงหัวเราะดังลั่นเอ้ยหมิงเอ๋อนี่เจ้าปั้นหลานเอ๋อหรือขี้เหร่เกินไปกระมังฮ่าฮ่าฮ่า ท่านลุงอย่าลูบ เสี่ยเหมิงเสียงขุ่นนั่นเพราะเดิมเขาก็หน้าตาขี้เหร่อยู่แล้วท่านดูอาจารย์นี่ข้าปั้นนี่สวยมากเขาว่าพลางชี้ตุ๊กตาดินเหนียวสีขาวตัวน้อยด้วยใบหน้าแดงก่ำพอตุ๊กตาดินเหนียวสีขาวถูกเขาใช้ปลายนิ้วลูบหัวขึ้นเสียงเย็นชาออกมาว่าอย่ากำเริบชูเวทหญิงก็อึ้งไปอีกทีฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยจ้งยงหัวเราะจนน้ำตาแทบเล็ดตัวนี้เยี่ยมตัวนี้เยี่ยมเจ้ายังใส่วิญญาณไว้ข้างในด้วยเจ้าตัวจิ๋วนี่เลียนเสียงและคำพูดอีเหิงได้เหมือนมากจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าชูหวานหนิงสะบัดแขนเสื้อกล่าวว่าเหลวไหลแต่ยังคงหยิบตุ๊กตาดินเหนียวตัวน้อยทั้งสี่กลับมาเก็บตรงกล่องอย่างเบามือวางไว้ข้างกายตนเองตลอดขั้นตอนนี้ใบหน้าเขาไม่เผยอารมณ์ใดๆดูเฉยชาสงบนิ่งอย่างเห็นได้ชัดแต่เพียงแต่ตอนเหลือบตาขึ้นอีกครั้งในตากลับฉายแววอ่อนโยนที่ยังคงไม่จางหายไปของสิ่งนี้ข้ารับไว้แล้วอย่างอื่นเจ้านำกลับไปเถิดของพวกนี้เจ้าเองก็ใช้ได้อาจารย์ไม่ขาดแคลนแต่ว่าประมุขน้อยอาจารย์ให้ท่านนำกลับไปท่านก็นำกลับไปเถิดซือเมื่อยิ้มโน้มน้าวเขาพลางลดเสียงเอ่ยว่าถึงอย่างไรของที่ประมุขน้อยอยากให้ที่สุดก็คือตุ๊กตาดินเหนียวกล่องนี้มิใช่หรือ <coughs> ศีรษะเสี่ยเหมิงแทบจะมีควันฟุ้งออกมาเขาถลึงตามองซือเม่ยด้วยความขุ่นเคืองก่อนกระทืบเท้ากัดริมฝีปากไม่พูดไม่จา เสี่ยเหมิงผู้นี้ถูกคนเอาอกเอาใจมาตั้งแต่เล็กอยากพูดอยากทำอะไรไม่เคยมีคำว่าไม่ได้ด้วยเหตุนี้ยามแสดงความรู้สึกชอบไม่ชอบจึงแสดงออกอย่างรุนแรงตรงไปตรงมายิ่งนักเพราะเหตุนี้ชูหวันหนิงจึงมองว่าศิษย์คนนี้หาได้ยากนักอุปนิสัยเปิดเผยตรงไปตรงมาเช่นนี้เป็นสิ่งที่ตนไม่เคยมีเป็นหนึ่งในคุณสมบัติล้ำค่าที่ยากประเมินค่าได้ของเสี่ยเหมิงเขารู้สึกอิจฉาอยู่บ้างช่างต่างจากตัวเขานักแต่ไหนแต่ไรมาล้วนเป็นคนเก็บงำไม่เปิดเผยทั้งที่ในใจคิดถึงเหลือแสนแต่ปากกลับบอกว่าไม่สนใจเกิดใหม่กลับมาแม้เหมือนจะดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังเป็นเช่นนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักน้ำแข็งหนาสามฉือไม่ได้ก่อตัวขึ้นมาในวันเดียวเขารู้สึกว่าต่อให้ตนใช้ทั้งครึ่งชีวิตหลังมาเปลี่ยนแปลงก็คงเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากนักหากเปลี่ยนแปลงมากเกินไปเขาก็คงไม่ใช่เขาแล้วงานเลี้ยงได้เวลาเลิกราโมรานก็ยังคงไม่กลับมา ความจริงในใจชูวันหนิงอัดอั้นยิ่งนักแต่เขา แต่กลับไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาสักคำทั้งที่อยากถามเสี่ยย่งจงเหลือเกินอยากถามว่าจดหมายที่โมรานส่งมาวันนี้เขียนว่าอย่างไรบ้างอยากถามว่าเสี่ยย่งจงรู้หรือไม่ว่าตอนนี้โมรานถึงที่ไหนแล้วแต่ว่าเขาได้แต่บีบจอกสุราดื่มจอกแล้วจกเหล้าข้อนิ้วมือกำจนขาวซีดสุราร้อนแผดเผาอวัยวะภายในแต่ก็มิอาจอุ่นหัวใจเขาให้ร้อนขึ้น ได้ร้อนพอที่จะรวบรวมความกล้าหันไปถามสักประโยคว่าโมรานจะกลับมาถึงเมื่อใด จบตอนครับ